อ่า ก็หันข่าวก็ยาวนะข่าวไต้รอนแล้วฮะข่าว อ่า เอ พี พี Info ฮะเนี่ย กำปะนำเนี่ย <coughs> คือไต้เขาสองจุ่มตับซื้อเขาสองจุ่มเนี่ย อำบาคนเตรียมข่าวก็เอาคนอ่านข่าวเป็นจุ่มเหอจุ่มมันนั่นน่ะ มันเดกลุ่ม ยองจุ่มเกิดจุ่มมา อันนี้เป็นรัฐซื่อๆตั้งจะว่าอยู่ภายในนะ อ่ายองจุ่มกับจุ่มมันจะแบบว่า เหมือนอย่าง เซเนกันกับมามาอืม เอาง่ายๆนี่วนง่ายๆก็ลองง่ายๆก็ได้อำจะว่าคามันเซเนสึกไต อันนี้วนวนง่ายๆก็ก็ว่า เปิ้นหันเฮาหันข่าวเฮาหันเฮาเตรียมใส่กันนั่น เปิ้นบ่ตุ้ยเปิ้นบ่โขว่าอ่าตับสึกไตเฮา อ่าตาสองจุ่ม มันเป็นเรื่องไหนกันนะ อ่าอันเฮา กวนไหน กำมาเฮาตึกกันขึ้นเนี่ยติงติงติง อ่าเป้สมาจุ่มนึงมันเจอ มันจะไต้เจ็ดมันเป็นซึกไต้อันลอลีมาก็ มันก็ยังเจอ เอ พี พี เอ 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 เหมือนกันอ่าใน ไอ ซี เอส เอ เอ เหมือนกันอ่ามันก็เหมือนกันอ่ะ อ่าจะมาเซจุ่มเลยเนจุ่มหนึ่ง อันในเป็นตั้งยุบยอมบุญตาคนคือไต้เมื่อน่ะ เป็นอันเฮาไร นาเลขนึกกี่กลางเฮ็ดให้คนคือไต้เฮาในบนทางเลขรูลายบนเพิ่นทางหัง อาลาปากีเฮาน่ะอืมบนหันตั้งยุบยอมเฮาติอันเฮากลุ่มเซเนกันกะเซเนกันมาตับซึกกันนะเออกลุ่มตึกกันขึ้นเนี่ยอ่าอำถัดอำไว้อำย่อมไว้ อำหัน อำหันตั้งขึ้นใหญ่อำกาอำหัน อำหันสายเลี้ยงมุนดาเจอคือไต้เฮาไรอืมอันนี้เป็นตั้งยุบยอมของตับซึกไต้เฮาตั้งสองจุ่ม ก็เพื่อนแหละอ่าเป็นกุนหลงมันนะกุนอ่อนเขาก็วางก่อนก็ว่ามันเฮ็ดตั้งคอความสั่งให้โลอืมอยู่เรื่องเหนือไหม ไปก็อันนี้ จองแค่ว่าแต่ได้หาเลยมากองนึงลูกใน เงินมาในตกเป็นสองหมื่นกันนะหนึ่งหวยเนี่ยมากองเนี่ยนะอืม มัน แต่ได้เข้ามายื้อกันขึ้นเนี่ยซ้ำแทงซุ่มก็ซุ่มกวนแทงซุ่มข้าวยามแทงซุ่มนาซุ่มตายซุ่มเจอคืออ่าซุ่ม ข้าวยามแต่ได้มีเอ็นแห้งใหญ่ขึ้นมาอืม แต่เขาได้เอ็นแห้งใหญ่ขึ้นมา ให้ป้ออะไรให้เป็นป้ออะไรกูเขาพวกเขาเขาออกหากันไร ก็ เปลี่ยนตั้ง คือเครื่องหลงมันอาจเจอคือไตเขาอืม กำในพอเขากลุ่มมาพิษมามอกันนี่ก็เปลี่ยนตั้งยุบย่อมลงปุ่นดัดก้อยกับเป็นตั้งเป็นตั้งขึ้นใหญ่ของคือเปิ้นอำหาอำหาหน้าเนี่ยโจขายามันอันเขาพิษมอกันเอาเนี่ย ปลองของอะไรสิบสองจีวิงในสิบสองจีวิงเนี่ยเขาเขาเตรียมลิกปลองข่าวเขาปลองขึ้นลาดไปว่า ลิกมันลิกสังเดียมเลยมีลิกไต้ก็เดียมมีทุ่งจำไต้เขาเดียมอันบันใจกันอยู่เห็นมาปอเขาอันอุบนะในสิบสองจีวิงเขาได้แลมได้แลมหู้ ก้อยกับปลองเนี่ยเขาลาดออกมายาวในข่าวเขาเนี่ย อืมเขาลาดออกมายาวว่า เขาอันเป็น เอ่ออ่านพิงทุ่งได้เขาได้ย่ำยาได้หูก้อยก็ว่า เขาเดี๋ยวอันปันใจไต นั่นน่ะติงหูกับไหนเขาดึงลาได้ขนาดนั้นข่าวเขาดึงลาอะแม่ข่าวบลองเนี่ย ก็เปิดจึงนั่นแหละ อืม อันเฮาเปลี่ยนอยู่แหละ อ่าอันเปิ้นเฮ็ดอยู่นั่น เฮายังไปฮู้ตัวฮะเออตับซึกไตเฮาเฮายังไปฮู้ตัวฮะอันเปิ้นอันเปิ้นอันเปิ้นเฮ็ดนี่เฮาอะไรเปิ้นเฮียงนั่นเนี่ย เปิ้นด้วยขนาดออกข่าวออกงานเลยเปิ้นเขาตึกมาเนี่ยนะ เออวันมันเมื่อนั้นเนี่ยเขาได้ไล่ได้ชุ่มหูไปกะเขาเขาว่าเขานำกัดเขาใน เขาตื้อเขาเฮ็ดเตี้ยอืมเขาเฮ็ดเตี้ยเขาได้ไล่ได้ชุ่มมือบ้านนาเขาได้อุ้มเลยอุ้มเลยอันนี้เป็นอ่าเป็นตั้ง เปลี่ยนไปวนของเขาอันนั้นนะเขาได้ไล่ไล่ก้อยกะก้อยกะ เขาไล่หนึ่งลำ หลายเวียงหลายเวียงเนี่ยเขาไล่ หมักกองมาเนี่ย เป็นกาเป็นชิปลำชาวลำเต็มปิกเต็มปิกอ่ะอ่าไล่กองยื้อเฮ้อมีเนี่ยเอาขึ้นเอาขึ้นเอากองมาขึ้นยื้อมันอ่า อืมเอากองมันขึ้นยื้อมัน อันนี้นี่เป็นเป็นตั้งอันดี เอ่อใจขับปันแห้ง ปลองไอ้ซึกต่างคืออะไร มาสี่ชื่อคือไต อืมก้อยกับคาเฮาเคยเขาไตเฮาเอ่อโคมกันในเฮ็ดจึงเฮ็ดจึงเปิ้นเฮ็ดเขาว่าไหนอืมวันเมื่อไหนเฮาซ้ำ ตู้ตาเฮากันในไรกองกันสามสี่เล่าอะไรโค่นสองสามจุ่มมาถ่ายลงไอ้ป้อลงนี่กันใน อำปันตั้งหันอำมันตั้งขึ้นใหญ่มันตัดเจอคือเฮาวันเมื่อนาแหละปันอ่ากวนมันคือไตอำบาจุ่มเลยหันก็ยาวกวนเมืองใต้หันก็ยาว จ่องมันลีมือลีจานเหนือบางเมื่อนั้น เออหันเฮากันขึ้นพิษกันให้ในกวนเมืองกับหันนั้นเปิ้นเอาลูกเอาหลานเฮาก็เฮ็ดได้บางก็ตั้งห้องเก็บกับบางก็ตั้งจานเก็บกว่าเนี่ยขึ้นมาเฮ็ดนั้นกันขึ้นเนี่ยเป็นตั้งยุบย่อลงพุทธจึกคือไตเฮาอันใน อันในใน หันเมื่อไรก็ กุนคือไต จะจื้อคือไตเย็นตีนเขาเอ่อ ฮักวันการเมืองฮักอันเอ่ออยากเขา คือไตผมกันนั้นมันดีดีจะเรียกข้อผมกุนเมืองไตเฮาอันกุนเฒ่ากุนเก๋เจ้านี่ก็เต็มมีแฮง เต็มมีแฮงอันว่าแต่ที่กำแถมอ่ะอืมก็บอกว่ามันหันเมื่อไรเมื่อไรก็หันออกนิดเดียววันเมื่อไหร่เป็น จู จูจูข้าวนางห้าหกเจ็ดปีใน จื้อคือไตก็ เหมือนตกแต้มมาอ่า ที่อย่างในตกแต้มเนี่ยก็บอกว่า เมืองใต้เต้ๆในตัวเลยใน ผู้ลองปัดกับทางปอดหองในสิบสองจีเวง อืมนาทีก็เขาเดินมาอันปันซ่อนเขาเดินลาดมันเหมือนมันเหมือนจึงใต้ออกกันคือนาทีซ่อน เออพอห้องกันเขาเดี๋ยวนี้นาทีซ่อนนี่พอเปิ้นในเปิ้นเลยว่าพอเขาอุปเปิงแล้วเขาเดินปันจุ่มเลยมาซ่อนอ่ะเออเขาเดินลาดเอาลูกเออเขาแล้วเขาลืบเก็บเขาลืบเนี่ยอ่านาทีก็กลางเขาเขียวกำไรโคไล่กำไร เออหัวพอพอเมื่อนามาได้แต่ว่าวันเมื่อนี้เขาเดินลาดเอาแล้วก็นาทีเขากัดกัดด้วยอะไรเขาตื้นไข่ไข่จุ่มหรือจุ่มนั่นจุ่มอะไรก็ยาวนะ อืมก็เป็นเรื่องแหละ ให้ตับซึกได้เขาพูดถึงวันเมื่อไหนเฮ็ดสังสู่ยังตึกอำบาดเตรียมข่าวห้าใส่ข่าวต่างยงอย่างไรอย่างตึกเช่เดกันดีๆ ไอ้วันวันนี้ไปคู่ตัวก่อนห้าเฮาใครวันไหนเออเฮาไปคู่ตัวก่อนห้าเฮาได้เงือถึงเลยอ่าคนคนหลงใต้เฮาตับซึกใต้เฮาได้เงือถึงเลย ให้เฮาได้ป่องเจอว่าเออ อันการที่เขาเฮ็ดอยู่วันเมื่อในกลุ่มเซกันการเซกันมากคุณกลุ่มดึกกันต่อกันเอาแน่เขาไล่สังเขาซุ่มสังในคนเมืองใต้เขาก็เปิ้นก็หันว่าลาดก็เดินหูเอ่อเฮ็ดสังเขาซ้ำไป เขาซ้ำไปกึดไปลือ อำไปว่าตึกกันนั่นแหละเอาเตรียมข่าวเตรียมงานก็พอ พอ ให้มันให้มันซื่อๆโยดต่อกันอ่ะเออก็จำไปมี อืมกำก่อนนี้มันเมื่อในเก่าเฮ็ดนั่นเปิ้นหันเฮากันได้ก็เปิ้นก็ฮู้เออเปิ้นได้เฮ็ดเฮาไรเออเปิ้นเฮ็ดไหนเปิ้นฮู้แหละ เปิ้นนึงแค่นึงเฮาเฮ็ดไหนกันเปิ้นนึงแค่เป่าเป่าซุนซุนซี่ซี่นี่นี่ให้เฮาได้ผิดกันอืมเปิ้นได้ส่วนตั้งหลังส่วนไผตั้งหลังกัน เออเฮ็ดไหนกันอ่ะก็บ่เรื่องแหละให้กูลงใต้เฮาก็ป้องใจอีนึงวันเมื่อไหนว่า อืมกวนคือใต้กวนเมืองใต้เฮาเปลี่ยนจะหือเอ้วันเมื่อไหนกวนเมืองใต้เฮาไปอ่ะก็หือเอ้ลดย่อมอ่ะก็หือใน กรรมของได้ที่นับนับนับแต่หูก้อยกับวันเมื่อไหนได้ อันปลายเขาเมืองเปิ้นในปลายที่ที่นี่อันอยู่ในเมืองใต้ในแค่ว่าวันน่ะ ปากสองปากถึงมีฮะขาถึงขาถึงขาถึงอยู่ยังมาติดไปจังนั้นอ่ะอืมเขาจะไหนให้กวนหลงใต้เขาป่องใจในลองในมาสูงครับ